ห้องเยอะแยะก็เปิด
กูโตโต
เปิดอะไร
เขาเปิด
ได้ เน็ตไม่เกี่ยวอะไร เน็ตไม่เกี่ยวอะไร
หมิวไปเปล่าไปให้เขา
เครื่องไหนมันมี เราไม่มี
ไปกันหมดเป็นเพื่อนกู
มีไอพี
แจนก็ต้องไปก๊อฟด้วยก๊อฟด้วย
เคาน์เตอร์
ถ่ายงานอยู่
ลงเครื่องกูก็ได้
เนี่ยหน้าแม่งเหมือนบิวเลยนะเว้ย
บิวอริสรา
เราจะลงทุน
เครื่องมึงก็ลงได้ แต่กูกลัวไวรัส
อีมินแท็กมาจะกูอายหน้าใครมึงกับบิว
ก็ดีแล้วไง
บอกกูสุดกว่า คนมันอ่ะ
โอทีโอทีเข้าได้
ไปซื้อทิชชู่ได้ไม่ไหวจริง
จะโชว์ให้พวกมึงดูเรากูต้องแบบนี้
โมเมนต์ปลูกป่าเราเป็นแบบนี้ป่ะ น่าจะเป็นป่า คนเออพี่มีเขาโทรถามด้วยนะ
ต้องต้องจอง
มึงรู้ป่ะไปถ่ายตรงไหนมึงเห็นอีตรงบันไดที่ขึ้นไปแล้วจะมีที่ปิดป่ะ เปิดแล้วเข้าไปถ่ายห้องเครื่องอะ มืดๆแล้วเปิดไฟฉายบอกเพื่อ เพื่ออะไร
อันนี้คือมึงทำอะไร เช็คหน้าดูคิว
ไอ้นั่นไม่เท่ากัน แล้วขนมันก็ตกลงมา กันไม่เท่ากัน
ไปปลูกป่า
เกลียดมากเลยการถ่ายสองกล้องในครั้งเดียว
ยี่สิบเจ็ดมึงไปโรงเรียนป่ะเนี่ย
นี่งานอะไรวะ
กีฬาสี
ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
โอ้ยตายเลย
ฮัลโหล มึงกูเจอคนทำเฟซปลอมกูอะ เออเนี่ยเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวกูส่งทางไลน์ให้ดู ใช่รูปเหมือนทุกอย่างเหมือนหมดเลย อืม บอกเพื่อนด้วยนะ ให้สแปมให้หมดเลยมันจะได้ลบเฟซไปสักที โอเค โดนแน่ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า อ้าว ไม่มีแล้วเหรอ สงสัยไม่มี เดี๋ยวเจออีกนะ
ค่ะในปัจจุบันนะคะสื่อเทคโนโลยีนะคะมีการเติบโตกระโดดก้าวไกลไปมากขึ้นนะคะทำให้เกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในสังคมค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีหรือเหตุการณ์ที่ร้ายนะคะและสิ่งที่พวกเราควรทำก็คือศึกษาวิธีการป้องกันจะเป็นการระวังตัวที่ดีที่สุดค่ะอย่างเช่นในเหตุการณ์นี้นะคะควรให้เพื่อนๆนะคะช่วยกันสแปมเฟซนะคะเพื่อเป็นการป้องกันภัยที่จะมาถึงตัวเราสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ